มากินซูชิวันนี้ เมื่อกี้สั่งไปแล้วนะคะ อันนี้คือไก่ เมื่อกี้สั่งไก่ไปแล้วก็มันจะมี นี่นะคะ ร้อยเยน วันนี้มากินซูชิร้อยเยน มีให้เลือกหลายอย่างมาก นี่ เรากดเลือกได้เลยนะคะ จะกินแบบไหน เยอะแยะเลย ขนมก็มีนะคะ ขนมน้ำ มีทุกอย่าง โยเกิร์ตก็มี นี่นะคะ ขนม ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟ แล้วก็ ถ้าใครมานะคะ ภาษาญี่ปุ่นเราไม่รู้ เลือกภาษาเปลี่ยนภาษาได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ เราเลือกได้เลย แล้วก็มีน้ำเปล่ามีชา อันนี้คือชา เราจะชงชากินกันนี่น้ำร้อนนะคะ นี่ ชาเขียวต้นตำรับของเรา นี่คือชาเขียวแท้ๆเลยนะคะ ตักเลยค่ะ เอาเข้มข้นแค่ไหน เข้มมากเลยนะคะ อย่าเอาเยอะ เดี๋ยวนอนไม่หลับ เอาสักสอง ชาม ใส่ไปแล้ว ปิด มีช้อน ใช้คน นี่ เข้มข้นมากนะคะทุกคน หอมมาก มาแล้ว นี่นะคะ ได้มาแล้ว อึส ได้มาแล้ว นี่คือ ซูชิของเรา วาซาบิเข้มข้นมาก อันนี้แท้เลยนะคะ ของแท้ ก็จะบอกว่ามากินที่นี่ซอสอันนี้อร่อยมาก ซอสอันนี้มันจะหวานหวานอร่อยมาก นะคะ อีกอันหนึ่งแล้ว นี่ อันนี้เป็นหมู อ่าเนื้อเนื้อเมื่อกี้ที่สั่งไปอ๋อน่ากินมากทุกคน ซูชิ กินกันเลยนะคะ เอามาลองกินกันเลย เอาอันนี้ก่อน กุ้ง ใส่ไปเลย ซอส วาซาบินะ ใส่ ใส่เข้าไป มาอีกอันนึงแล้ว เอาไม่ใช่ ใส่เข้าไป วาซาบิ สดสด นี่ วาซาบิใส่เข้าไป อ้ายอร่อยแค่ไหน ฟินมากนะคะทุกคน เข้าปากแล้วนะคะ อืม อืม วาซาบิขึ้นจมูก มาแล้ว มาแล้วนะคะ มาแล้ว ไก่ทอดนักเก็ต อร่อยมาก แล้วอันนี้ ซีฟู้ด น่ากินมาก คนเดียว พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวสั่งเพิ่มใหม่ เดี๋ยวไม่หมดนะคะ